สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางคอร์ดของกีตาร์ฟลาเมงโก้นะครับวันนี้จะเอาเรื่องของ rhythm มาก่อนนะครับอย่างเมื่อกี้จะเป็นตัวอย่างทางคอร์ดของคีย์ E minor นะครับผมจะเอาตัวอย่างมาจากของวง The Gypsy Kings นะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วมันจะเล่นคอร์ดเวียนนะครับถ้าเป็น A minor ก็ A minor แล้วก็ G F E ใช่ไหมอันนี้เป็น E minor ก็เป็น E minor D C B ทีนี้คอร์ดที่มันจะใช้นะครับส่วนมากแล้วเนี่ย โอเคถ้าเราจับตรงนี้อันนี้คือ E minor นะ อ่า เราจะยกนิ้วนี้ออกขึ้นได้เออเราจะยกนิ้วนี้ออกก็ได้ ก็เป็น E minor เจ็ด หรือเราจะแค่เพิ่มตัวนี้เข้ามา ก็ได้ อ่าอย่างนี้ก็ได้เพิ่มตัวนี้เข้ามาตัวหนึ่งนะฮะหรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้ อ่าแล้วแต่ถนัด อ่าเราจับแบบนี้มันง่ายโอเคจบ <laughs> ทีนี้ ดี เซเว่น ดี เซเว่น เวลาเราจับลักษณะนี้นะ อ่าแต่ตรงนี้มันจับแบบนี้เพราะว่ามันจะเล่นริทึมเราต้องดีดหมดทุกสายเห็นนะ อันนี้คือ ดี เซเว่น หรือตรงนี้ก็ ดี เซเว่น เห็นนะอันนี้ อ่าทีนี้มันจะจับตรงนี้สายบนสายห้าเออสายที่หก อ่า สายที่ห้ามันจะบอดไม่เป็นไร เราไม่ใช้มันเราใช้แค่นี้ ส่วนสายที่หนึ่งไม่มีปัญหาอะไรโดนได้นะครับ โอเค นะอันนี้ ดี เซเว่น หรือจะแค่แบบนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาหรือจะแค่อันนี้ อ่า ก็โอเค โอเค ทีนี้ ไปในรูปถัดไป คืออันนี้ ทีนี้อันนี้เราจะเล่นเราก็ยกนิ้วนี้ขึ้นเห็นไหม อ่าทีนี้ก็เล่นยาวไปไปตรงนี้ อันนี้เป็น ดี เซเว่น จะจับรูปนี้ อ่า ไป C ตรงนี้ อ่าพอ บี เซเว่น ตรงนี้ทีนี้ บี เซเว่น เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นคอร์ดสุดท้ายใช่ไหมเขาจะใส่ตัวนี้เข้าไป อ่า จะเป็นโหมด Phrygian นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอเค แต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยจะไปอะไรกับตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเรารู้ว่าเราต้องใช้งานตอนไหนนะครับสำหรับอันนี้มันใช้เวลาสุดท้ายเห็นไหมอย่างมาแบบนี้ แล้วก็ จะอยู่ลักษณะนี้ โอเค ทวนอีกทีอันนี้ บี เซเว่น สี่ อ่าอันนี้สำหรับเล่นเพลงเร็วๆแบบนี้ อ่าแล้วมันก็เล่นวนไป สำหรับทางคอร์ดแบบนี้ อ่าหรือจะตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้แค่อยู่ตรงนี้ ทีนี้ดี เราสามารถเล่นอันนี้ได้เลย อ่า ดีดไปทั้งหมดหกสายเลยไม่มีปัญหาอะไรฟลาเมงโก้มันจะไปลักษณะนี้นะครับ เห็นนะ โอเคจริงๆแล้วถ้าเป็นชื่อคอร์ดมันก็ถ้ามีตัวนี้เข้ามาด้วยมันก็จะเป็น น่าจะเป็นอะไรเอ่ย ดี ซิก อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หก ใช่ อ่าโอเค อ่าพอคอร์ด D เราจะจับตรงนี้ ดีลงไปเลย ทีนี้ C C จะเล่นตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นนี้คือ B minor เห็นไหมอ่านี่ C อันนี้ทาบเข้ามาอย่างนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ ส่วนสายที่ห้าไม่ต้องเป็นห่วงให้มันบอดก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะเน้นตรงนี้ เห็นนะ อ่า อ่าทีนี้ บี เซเว่น เราก็ตรงนี้เลย อ่าทีนี้พอมาเป็นตัวนี้ เราจะเรียกว่า B B ก่อน สี่ก็ได้มั้งผมว่านะอ่าทีนี้เราก็จับแบบนี้ เห็นนะ อ่า ผมว่าเราเล่นมา ลักษณะนี้ อ่า แล้วก็ อ่าเห็นนะอีกทีหนึ่ง อ่าสำหรับ บี เซเว่น ตรงนี้เราจะเราจะจับแบบนี้ก็ได้หมายถึงว่า จะมีตัวนี้เข้าไปด้วยตัว C ตัวนี้หรือว่า B on C อันนี้ รู้สึกว่าผมเคย search เข้าไปดูครั้งแล้วนะใน YouTube รู้สึกว่าเขาจะเรียกเป็น B Phrygian นะครับ อ่าอันนี้เห็นไหมอันนี้ B อันนี้ B เป็น B เฉยๆ B major อ่าเป็นแบบนี้เป็นเป็น บี เซเว่น อ่าทีนี้เราก็ตอนนี้เพิ่มตัวนี้เข้าไป หรือจะแบบนี้ก็ได้ นะ อ่า โอเคอันนั้นเป็นทางคอร์ดถ้าเป็นอย่างเพลงเร็วๆอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้ อีกอันหนึ่งก็คือลักษณะนี้ นะ แล้วก็ไปที่ D อ่าแล้วก็อันนี้ โอเคสำหรับอันนี้ E minor เราจะจับแบบนี้ ก็คือตัวนี้นี่เอง เห็นนะทีนี้เราขยับไปตรงนี้ อันนี้ อ่า จะเรียกว่าเป็น E minor ไนน์ ก็ได้นะครับ หรือว่าอันนี้ อ่าเราใช้ได้หมดนะครับโอเค ทีนี้ตรงนี้ก่อน สายที่หนึ่งเราปล่อยไว้ก็ได้มันจะได้เสียงที่เรามีที่มีมิติเสียงมากขึ้นนะครับเห็นไหม หรือถ้าเราทาบไปก็ได้ อ่าแต่ถ้าเราไม่ต้องทาบก็เล่นแบบนี้ ทีนี้ไปที่ D ตรงนี้ หรือจะทาบแบบนี้ก็ได้ อ่า แต่ถ้าเราไม่ทาบเราจะได้สายที่หนึ่งแบบนี้สายเปิด อ่า นี่จะเรียกว่าอะไรเอ่ยจะเรียกว่าเป็น D ดี ไนน์ ก็ได้นะครับโอเค หรือว่า D major ไนน์ ทีนี้ ไปที่สี่อันนี้ นะ หรือจะทาบแบบนี้ หรือจะแบบนี้ ทีนี้ไปที่ B จับแค่นี้ก็ได้ตรงนี้ นะ หรือจะจับแบบนี้ก็ได้ หรือจะแค่นี้ โอเคทวนอีกทีหนึ่งแบบนี้ เราไว้เกาช้าๆก็ได้แล้วเรา โซโล่ไปด้วยเลยก็ได้นะครับ นะ อย่างถ้าผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูลักษณะนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอันนั้นเป็นตัวอย่างให้เล่นให้ดูเฉยๆว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงบ้างนะครับจะไปใช้เป็นเพลงเร็วๆก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องฝึก การจับรูปคอร์ดให้ ชำนาญก่อนนะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับเร็วช้าเราไปใช้ได้หมดนะครับแต่เราต้องชำนาญกับการวางมือวางคอร์ดอะไรของเราให้ได้ก่อนแล้วก็ สเกลที่อยู่ใกล้ๆในรูปคอร์ดที่เราจับนะครับและเดี๋ยวผมจะทำมา เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการโซโล่ มาเชื่อมคอร์ดต่อกับคอร์ดแต่ละคอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเจอกันครับ